สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิกาคาเฟ่อีกแล้วนะคะ
ยามค่ำคืนตอนนี้ใกล้ปิดร้านแล้วลูกค้าเริ่มซา
ยามค่ำคืนวันนี้ อ่านี่ไฟมาดูไฟเราไหมนี่เรามีติดไฟเห็นไหมไกลๆกลมๆ
อ๋อเคยสัญญาว่าจะพาดูไหมแต่ตอนนี้มีลูกค้าอยู่นะ
ใช่ยังไม่ได้พาดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเงียบๆเงียบๆนะคะเรามีไฟนะคะ
เงียบๆ สว่างไสว
สว่างสวยนะคะ ถ้าเกิดว่า เราแบบขับรถผ่านมาเราจะเห็นว่ามีร้าน เพราะว่ามันมีไฟ
ดีขึ้นเยอะ
แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นป้ายตอนนี้เสาอาจจะบางแต่ถ้ามาจากทางนู้นจะเห็นชัดค่ะ
แล้วอาทิตย์บางไหม
ฮะ เสาบางอาทิตย์ไม่บางค่ะ นี่เองค่ะ เดินมาสิคะ
อ่ะต้องเดินเหรอ
เดินมาค่ะ
ไม่รู้เกี่ยวไหมคุณแม่หลังจากที่เราติดป้ายไฟแล้วลูกค้ามาดินเนอร์ทุกวันเลย
มีคนมามาดินเนอร์กันเยอะใช่
ทุกวันเลยเห็นไหม
แล้วก็ไม่เราติดไฟสว่างสวยเพิ่มขึ้นคือไฟที่ใต้ต้นไม้เห็นไหมมันสว่าง
เห็นไหมอืม
แล้วก็มีสปอตไลท์ตรงนี้อันหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดผ่านมาตรงนี้ก็จะสว่างเลยนะคะ แล้วก็มีไฟหิ่งห้อยเห็นไหมคะ
ไม่เห็นหรอกค่ะ
คือมันเป็นหิ่งห้อย <laughs> มันก็จะมันต้องเพ่งนิดนึง
แต่นี้บรรยากาศดีมากแล้วตอนนี้มีลูกค้านั่งข้างนอกด้วย
อ่า อ่า
ปากเงียบๆไปเข้าไปดูเดี๋ยวต่อชั้นสองก็มีลูกค้าอยู่ตอนนี้
ขอเชิญเข้าไปข้างในค่ะ ค่ะ
วันนี้แค่นี้เหรอเล่าให้ฟังเหรอ
อ่าวันไม่ค่ะวันนี้จริงๆแล้วเราจะมานำเหนอเอ่อเมนูใหม่นะคะคือ
ก่อนเมนูใหม่ขอเป็นเมนูก่อนใหม่ได้ไหมคุณแม่อันนี้มานำเสนอมา
อ่า อ่ะก็คืออันนี้เค้กเราก็จะมีปกตินะคะเค้กส้มเค้กช็อกเค้กสตออะไรแบบนี้อ่าอันนี้เป็นเอ่อเรียกว่าอะไรดีอะ
อืม นี่ปาเรียกนี้
ช็อกโกแลตส้ม
ก็คือ แคมูลจะทำคอลเลกชันที่เป็นเค้กถ้วย
เมื่อก่อนเออเค้กถ้วย
เค้กถ้วยเนี่ยก็คือจะมีตัวหนึ่งก็คือ
สตรอเบอรี่ trifle วันนี้หมดไปแล้วขายหมดไปแล้วแล้วต่อมาก็เป็นเค้กช็อกโกแลตส้ม
อ่า ตัวนี้คือ แล้วเดี๋ยวจะมี
ก็ช็อกโกแลตดูไบมีไหมไม่มีเอามูสจะทำไอ้นี่มูสแล้วข้างหน้าเป็นกรอบๆอะ crunchy อ่ะอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องที่พูดวันนี้คือเรื่องเมนู dark choc frappe ของป๊าปานะคะอ๋อเอาอันนี้ใช่ไหม
ครันชี่ นี่มา จะตัดออกเหรอหรือไง
ซึ่งซึ่งปกติเนี่ยนะคะไม่ใช่ <laughs> ปกติเนี่ยจะมี dark choc frappe ปกติที่แบบว่าเออถ้วยปกติแล้วบีบวิปครีมขาวใช่ไหม
ราคาหนึ่งสองศูนย์
ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ต่อมาเขาก็มีการประดิษฐ์เป็น dark choc overload เนี่ยราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทซึ่ง
ขายดีมากขายดีมากแบบว่าออกวันละแบบหลายแก้วบางวันสิบแก้วเลย
ขายดีมาก มันจะมีนู่นนี่นั่นข้างในมีวิปครีมช็อกโกแลตเครื่องโน่นนี่นั่นอัดแน่นเลยนะคะแล้วก็บางคนกินไม่ไหวแต่ว่าอยากจะกินแบบเป็นวิปครีมช็อกโกแลตเราก็จัดให้เป็น
คุ้มมากเขาบอกคุ้มมาก
dark choc underload underload นะคะเป็นวิปครีมช็อกโกแลตปาเขายังไม่พอใจค่ะเขาจัดอีก
มันยังเข้มข้นไม่พอสำหรับป้า
<laughs> เดี๋ยว
ไม่จะบอกว่าเมื่อก่อนที่ป้าทำเองอ่ะป้าก็ทำแบบนี้แหละแบบแบบที่จะเมนูใหม่นี่แหละแต่ว่ามันไม่ได้เอามาทำขายเพราะว่าวัตถุดิบมันแพงมากแต่วันนี้เดี๋ยวจะทำขายเออ
อ่า เอาแบบคนที่เป็นช็อกโกแลต lover เอาเข้มข้นกันจุกๆไปเลยเขาก็คือ
เอาชื่อก่อนชื่อ
Dark Choc Triple Load
Triple Load เหรอ
Triple Load นะ
อ่า
Dark Choc Triple Load คิดสดๆเลย
นี่คิดสดๆ เลยนะ
อ่า Dark Choc Triple Load ของเราเนี่ย
ทำไมถึงเป็น triple ฮะ
ก็คือนอกจากว่าเป็นไอช็อกเป็น dark chocolate ปั่นแล้ว เรายังใส่ไซรัปช็อกโกแลต ซึ่งไซรัปอันนี้เป็นไซรัปที่แพงมากนะ หนึ่งแปดแปดสาม
ของฝรั่งเศส
ไซรัป dark choc syrup นะคะ
ขวดนี้เท่าไหร่สี่ร้อยกว่าบาท
โอ้ห้าร้อยถึง
สี่ห้าร้อยจำไม่ได้แพงมาก
เออสี่ห้าร้อยจะไม่ได้ แล้วก็นอกจากใส่อันนี้เสร็จนะคะ เราก็วิปวิปครีมก็เป็นวิปช็อกโกแลต
ท็อปปิ้งด้วย
ซึ่งวิปช็อกโกแลตของเราเนี่ยโหใส่แบบช็อกอะไรบ้าง
ใช่ ก็คือเป็นวิปครีมที่แบบว่าตัวครีมแบบเบานะไม่หวานไม่เลี่ยนนะแล้วก็ใส่ผงโกโก้ซึ่งเป็นโกโก้เบอร์รี่จากฝรั่งเศสแล้วก็เออเข้มข้นอร่อยไม่ได้หวานถ้าเกิดเป็นป้าป้าจะไม่กินวิปครีมขาวมันจะมันจะมัน
<laughs> ใส่อะไรบ้างคะ อืม แบบผสม แบรี่อ่าแล้วก็ใช่ เข้มข้นอ่า มันเมื่อก่อนก็กินแหละแต่พอมีช็อกโกแลตปุ๊บก็อยากจะได้ดำดำเข้มเข้ม
มันต้อง มันต้องดำอ่ะมันต้องดำ มันจะเข้มข้นมากสรุปแล้วก็คือเป็น triple เพราะว่า
เพราะว่าตัวน้ำปั่นเนี่ยเป็น dark choc ปั่น
หนึ่ง
แล้วใส่ซอสไซรัปไอ้ไม่ใช่ซอสช็อกโกแลต
สอง
ซึ่งเป็น dark choc แล้วก็สามก็คือวิปครีมก็เป็น dark choc
ราคา
ราคาหนึ่งอะไรนะ
ห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
มันจะราคาสูง
หนึ่งห้าศูนย์เดี๋ยวนะ
ราคาสูงแต่ว่าไม่แพงบอกเลยว่าวัตถุดิบมันพรีเมียมมาก
อ๋อหนึ่งห้าศูนย์ ใช่ก็คือถ้า underload มันร้อยสี่สิบไง
อืม
อันนี้มันร้อยห้าสิบแล้วก็
เพิ่มไอ้ตัวนี้เข้าไปเดี๋ยวจะไปบอกให้คือรสชาติที่ได้เนี่ยไม่ได้หวานนะเอาหวานขึ้นแต่ว่ามันจะได้ความเข้มลึกอ่าเข้มแบบลึกเข้มข้นมากอืม
เป็นยังไง แต่เข้มข้น ของช็อกโกแลต อืมอ่ะโอเคปาเขาปาเขาเป็นพวกช็อกโกแลต
นั่นแหละ ไม่พอ
lover เขาเลยอยากเอาใจใส่ช็อกโกแลตไม่พอเขายังทำอย่างอื่นมาด้วยก็คือว่านอกจาก
ไม่พอ
Triple Load แล้วเนี่ยยังเป็น Triple Load ส้ม Triple Load Raspberry หรือ Triple Load Strawberry
มีให้เลือกอีกสามท็อปปิ้ง
มีให้เลือกก็คือว่า Triple Load ธรรมดาก็ได้หรือว่าอยากจะใส่เป็นซอสส้มแล้วเราก็มีแปะหน้าเป็นแต่งหน้าเป็นส้มอ่าส้มอบแห้งแล้วก็
เปลือกส้มอืม
เอ่อหรือว่าเราบอกว่าเอาเป็น Triple Load Raspberry เราก็ใส่ซอส Raspberry Triple Load Strawberry เราก็ใส่ซอส Strawberry
ซึ่งเขาบอกว่าทั้งสามตัวเนี่ยเลือกมาแล้วมันเข้ากับช็อกโกแลตมากช็อกโกแลตส้มก็อร่อยอยู่แล้วช็อกโกแลตราสเบอร์รี่ก็อร่อยแล้วและสตรอเบอรี่ก็อร่อยทั้งสามตัวเข้าอยู่แล้วคือถ้าปาชอบนะอันดับหนึ่งคือราสเบอร์รี่
ทำการทดลองมาแล้ว อร่อยมาก ไอ ราสเบอร์รี่เข้ามาก
อันดับสองปาชอบส้ม
อ่าดับสามสตรอเบอรี่
ทีนี้ เล่าให้ฟังคือส้มอ่ะไม่ได้ส้มธรรมดาเพราะว่าส้มธรรมดาเนี่ยมันก็คือเป็นส้มแต่ป้าต้องการความเป็นเปลือกส้มป้าเลยต้องไปหาเนี่ยมันจะเป็น
อืม เขาเรียกว่า
triple sec อ่ะไอ้คูราเซา
เออ เออใช่
เนี่ย
Triple Sec Curaçao Curaçao
ใช่ของโมนิน
เป็นของโมนินเป็นไซรัปเปลือกส้ม
อืมมันจะมีความเป็นกลิ่นเปลือกส้มแต่ว่าใส่ตัวนี้ผสมด้วยมันได้ความเป็นส้ม
อ่า อืม
มันซับซ้อนไหม
โอเค อ่ะ
มี detail
แต่ว่าอย่างสองตัวนี้เขาจะมีมีเนื้อโซเนื้อผลไม้ที่
อ่า
ที่ป๋าเคยอันนี้อันนี้เราใช้ประจำนะเมื่อก่อน
อันนี้เรียกว่าโมนินหรือโมแนงอ่ะก็คืออันนี้เป็นรุ่นเพียวเล่เพียวเล่
เออ
คือ
The Fruit
เนี่ย
Le Fruit de Monang
อ่ามันจะเป็นรุ่นที่แบบว่าแพงขวดละห้าร้อยบาทมีเนื้อผลไม้ผสม
อ่า รุ่นที่มีเนื้อผลไม้ใช่เข้มข้นมากอ่ะอ่ะอ่ะ
ทำให้ดูดีกว่ามา
อ่ะอีไก่เขาทำรออยู่แล้ว
บาริสต้าเรารออยู่แล้วอ่ะอันนี้คือเป็นอันนี้ใส่ซอสช็อกโกแลตไปปั่นแล้วนะปั่นเสร็จแล้วเราจะ
ใช่อันนี้น้ำอันนี้เป็นตัวที่ปั่นเป็น dark choc แล้วก็ใส่ซอสช็อกโกแลตตัวนั้นหนึ่งแปดแปดสามแล้ว
อืม เอาไปปั่นแล้ว
อ่าต่อไปเราจะใส่
ตัวครีมช็อกโกแลต
ครีมช็อกโกแลต
เขาบอกว่าใครกินครีมตัวนี้แล้วเนี่ยหวนกลับไปกินไอ้ครีมขาวไม่ได้เลย
จริงเหรอเวอร์ป่ะ
ตลอดชีวิต จริง
<laughs> เออเรายังไม่เคยกินเลยนะเขาบอกอ่า
อ่า ไม่ได้บีบสูงเยอะมากเออ
แล้วเออแล้วก็จะเอาตัวไหนคะต้องไปหยิบมา
ราสเบอร์รี่ครับ
ราสเบอร์รี่นะคะ
แล้วแต่วันนี้ป๊ากินส้มเราด้วยส้มก็อร่อย
เอาราสเบอร์รี่ก่อนละกันเพราะว่าวันนี้เมื่อเช้าเราทดลองกินส้มกันแล้วอร่อยมากอ่ะ
อืม
อ่ะ
ราสเบอร์รี่ป๊าก็ชิมแล้ว
เมื่อก่อนนะที่ป๊าปั่นให้เด็กๆกินน่ะปาร์ตี้ชอบมากปาร์ตี้จะต้องขอแบบราสเบอร์รี่ทุกครั้งราด
ใช่ ใช่อร่อยมาก
โหดูดิซอสจุกๆแล้วก็ราดอันนี้อีก
โอ้ยคุณแม่นี่มันไม่ triple แล้วนะอันนี้มันสี่อันที่สี่แล้วเนี่ยมีราสท็อปปิ้ง
อันนี้ quadruple
เออ
<laughs> ไม่ก็อันนั้นมันเป็นตัวเดียวกันไง
เออใช่ตัวเดียวกัน
นี่แล้วก็เอาราสเบอร์รี่แช่แข็งแต่งหน้ามันลงไปด้วยโหปึ๊บ
อ่ะจบ
เสร็จ อ่าทีนี้ถ้ามีซอสผลไม้ส้มราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่เราจะเพิ่มสามสิบนะคะก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะเพราะว่าไอ้พวกไอ้ตัวนี้มันแพงใช่
ป่ะ อืม มันพรีเมียมหมดเลย เนี่ยไอ้ไก่เอานี่ไหมดูหน่อยถ้าแบบเป็นส้มเราจะแต่งหน้าด้วยอะไรคะส้ม
ส้มส้มแข็งเหรอ
เปลือกส้ม
อ๋ออ๋อเปลือกส้มอันนี้
ปลากินแล้วอร่อยมากคือถ้าเปลือกใส่ส้มอ่ะมันก็จะไม่เข้ากับช็อกโกแลตมันต้องเปลือกส้ม
ต้องแบบนี้อ่ะส้มแบบที่มีเปลือกอบแห้ง
นี่แบบนี้แบบนี้ หนึ่งแก้วนี่หนึ่งชิ้นไหมไม่เยอะไป
ประมาณครึ่งชิ้นเนาะ
ไม่ใช่หนึ่งส่วนสี่
หนึ่งส่วนสี่ไม่ใช่ไก่ตัดเป็นอย่างนี้
ใช่ไหม
ตัดเป็นเหมือนเป็นกลีบอย่างเงี้ยหนึ่ง
เป็นกลีบอะ
เออได้เท่าไหร่แล้วแต่
ได้ สี่กลีบ
แล้วแต่ว่า
ไม่มันมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
แล้วแต่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
แล้วแต่
เออแต่พอเคี้ยวไปกับช็อกโกแลตมันจะได้ความเปลือกส้มอร่อยมากเขาบอก
เออ ใช่แล้ว
ราสเบอร์รี่ก็อร่อยให้แม่ดูดก่อนนะ
อือ
กินเลยมาคุณแม่
กินเลยเราต้องคนไหม
วิธีกินไม่ต้องวิธีกินเนี่ยคือปักลงไปมันจะได้ไอ้นี่ความเป็นราสเบอร์รี่อยู่ด้วยป้าเคยลองเอาพวกไซรัปผลไม้เนี่ยไปปั่นด้วยปรากฏว่าเออมันจะกลิ่นมันจะหาย
ปักลงไปเหรอ อืม เราต้องกินแบบราดอย่างนี้ใช่ไหม
เออกินแบบราดได้กินราสเบอร์รี่ไหมเขาบอกป้าเป็นคนที่ชอบราสเบอร์รี่ซอส
อืมอร่อยอ่ะ
ราสเบอร์รี่ช็อกโกแลตมากเข้ากันอย่างเหลือเชื่อถูกไหม
อืม
แต่เขาบอกว่าว่ามันจะหวานขึ้นนะหวานขึ้นไอ้
เราไม่กลัว
หวาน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 พอๆกับช็อกโกแลตปั่นที่แบบว่าสูตรหวานเนี่ยเออ
อ๋อ แล้วถ้าเขาสั่งหวานน้อยได้ไหม
ไม่ได้ เพราะว่าวัตถุดิบที่ใส่ไปมีความหวาน
อืม อร่อยมาก
เข้มข้นมากใช่ไหม
เข้มข้นมาก
อืม
อืม
อ่ะเนี่ย
เข้มข้นสุดๆ
ชึบ
เป็นไง เยี่ยมอ่ะก็มาชิมกันใครเป็นสายช็อกโกแลตอย่าพลาด
อร่อยมาก
<laughs> สุด
ป้าการันตีเลยว่าเข้มข้นแล้วอร่อยมาก
ดูดิ
แต่มันไม่ได้หวานแบบหวานหวานนะนึกออกปะ
มันไม่หวานเจี๊ยบแบบ
อืม
บาดคอนะอืม
ความหวานมันมาจากพร้อมกับความเข้มข้นของช็อกโกแลตไงอืม
อ่าใช่ใช่ มาลองชิมดูได้จะมีนี่นะสตรอเบอรี่ราสเบอรี่อยู่ตรงโน้นส้ม
ถ้าป้าเชียร์นะเชียร์ราสเบอร์รี่
เชียร์ราสเบอรี่อ่ะจริงๆส้มก็อร่อยเมื่อเช้ากินส้มก็อร่อยใช่ไหมสตรอเบอรี่แต่สตรอเบอรี่จะกินง่ายหน่อยอ่าก็คือเหมือนเขาเรียกว่าใครๆก็ชอบกินสตรอเบอรี่เนาะ
ลองมาก็เป็นส้ม อืม ส่วนสตรอเบอรี่ อืม ถ้าเป็นสตรอเบอรี่เราก็จะมีสตรอเบอรี่ไอ้แห้งเอ้ยสตรอเบอรี่แบบ
อ่าแห้งสตรอเบอรี่ freeze
freeze เนี่ยใส่ให้
วางๆให้ด้วยโอเค
อืม โอเค
อ่ะลากันไปก่อนกับช็อกโกแลต Triple Load บ๊ายบายค่ะ
แม่ตั้งชื่อก่อนถ้าเป็นราสเบอรี่ชื่ออะไร
ก็ช็อกโกแลต Triple Load ราสเบอร์รี่ช็อกโกแลต Triple Load ส้มช็อกโกแลต Triple Load สตรอเบอรี่อย่างนี้ไงตรงๆไปเลยไม่งั้นจะงงกันไปใหญ่นะคะโอเคค่ะ
อืม โอเค บ๊ายบาย ไป